สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ได้กลับมาพบกับ Ben เจ็ดสี่ศูนย์ อีกครั้ง หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาไม่ได้มีคลิป ลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันเลย นะครับวันนี้ให้น้องเป้ช่วยถ่ายคลิปให้ เนื่องจากน้องแอร์ไม่อยู่นะครับติดภารกิจที่บ้านต่างจังหวัดครับ ตอนนี้ก็ยังอาการไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ยังเจ็บคอเหมือนเดิมครับ อันนี้คืองานที่ขึ้น รอพร้อมที่จะประกอบ นะครับกับปลายท่อส่งเพื่อนๆนะครับ นี้สำหรับท่อคู่ของพี่ออฟนะครับเดี๋ยววันนี้จะขึ้นท่อคู่ของพี่ออฟแล้วครับนะครับ ส่วนชุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> ของพี่ท่านหนึ่งนะครับเป็นเวอร์ชันสาม ครับ อันนี้ของพี่เตชิตนะครับคอบอมแบบที่หนึ่ง ทำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไปใน shop เพื่อไปขึ้นปลายท่อ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมท่อเวอร์ชันสาม ตัวใหม่นะครับ ตัวที่ทำเสร็จแล้วนี่คือตัวใหม่เหมือนกันสาเหตุที่บอกว่าเป็นตัวใหม่เพราะว่า จากที่รถต้นแบบมีปัญหาเรื่องกล่องไฟนะครับ สตาร์ทไม่ติดปั๊มติ๊กน้ำมันไม่ทำงานนะครับลองเช็คดูแล้วไม่มีระบบใดเสีย ก็เลยต้องสั่งกล่อง ซี ดี ไอ ตัวใหม่ไปนะครับ ปรากฏว่าใช้เวลานานพอสมควรในการสั่งแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้รับมาแล้วครับ หลังจากใส่กล่องไปแล้วเนี่ย เกิดอาการผิดปกตินะครับ <coughs> ผมมาเปิดโปรแกรมดู ก็พบว่า กล่องตัวใหม่เนี่ยมีองศาจุดระเบิดต่างกับตัวเดิมประมาณสององศา หมายถึง ทำให้ไฟแก่ขึ้นนะครับทางการจ่ายน้ำมันก็แตกต่างจากตัวเดิม พอสมควร ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในเมื่อกล่องเป็น part เดียวกัน กับตัวติดรถแต่ทำไมถึงแตกต่างกัน เป็นทุกตัวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าแต่ขอยืมของเพื่อนมาก็ปกติดีแต่ตัวที่ส่งมาเนี่ยกลับผิดปกตินะครับ แต่ก็ถือว่ามันผิดปกติไปในทางที่ดีไม่ได้แย่ลงก็ไม่เป็นไรนะครับก็เลยทำให้เราต้องขยับขยายเดี๋ยวเรามาชมกัน ครับอันนี้คือกล่องติดรถนะครับ น้องเป้ใกล้ๆกับน้องเป้ นะครับ หมายเลข number เดียวกันครับทุกอย่างเบอร์เดียวกันหมด เห็นไหมครับแต่ความชัดของ ตัวหนังสือตรงสติ๊กเกอร์นี่แตกต่างกันครับ ใส่ไปแล้วก็แตกต่างกัน ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ้ย อันนี้มันเป็นกล่อง กล่องอะไรกันแน่ เห็นไหมครับทุกอย่างเหมือนกัน แต่องศาจุดระเบิดไม่เหมือนกันนะครับก็เลย ต้องทำคอท่อใหม่ ตั้งแต่ท่อนที่หนึ่งถึงท่อนที่สิบสี่นะครับ จะแตกต่างกับข้อเดิมที่ทำไปชุดที่แล้วอยู่ประมาณรวมๆแล้วอยู่ประมาณเกือบๆหนึ่งนิ้ว นะครับ ต้องขยายคอท่อนหน้าให้ยาวขึ้นท่อนกลางนะครับเพื่อวัดไอเสียก็จะมาจบอยู่ตรงนี้นะครับจะห่างจากจุดเดิม เห็นไหมครับ สังเกตดูเส้นสีแดงนี่คือเส้นที่ผม mark เอาไว้นะครับ เห็นไหมครับ เอ่อมันจะไม่ตรงนะครับ จะเลื่อนไปข้างหน้าอีกนิดหน่อย แต่ก็เป็นผลดีนะครับ อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ ท่อใบนี้เสร็จแล้วครับ เป็นท่อที่ออเดอร์มาของพี่อ้ำนะครับ ออเดอร์มาตั้งแต่ตอนที่ผมไปสอน ขี่รถที่กาญจนบุรี แล้วพี่อ้ำบอกว่าไม่เป็นไรอาจารย์ไม่รีบนะครับ ก็วันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะส่งให้พี่อ้ำนะครับ เป็นเวอร์ชันสามนะครับ ปลายแบบใหม่ ภายในทำใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดู แต่เสียงผมก็ยังแหบแห้งเหมือนเดิมนะครับ ไม่สบายมันเวลายาวนาน ยิ่งน้องแอนไม่อยู่ไม่มีใคร คอยหายาให้ทานก็เลย แย่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงดูครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่จุกลดเสียงครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องทำให้เสร็จ เรามาฟังใกล้ๆนะครับ ครับ เดี๋ยวพอใส่ไปสักพักนะครับ พอยายแก้วมันเข้าที่เข้าทางเสียงก็จะนุ่มลงนะครับ รวมทั้งใส่จุกลดเสียง วิ่งไปสักพักหนึ่งทุกอย่างเข้าที่ก็จะซอฟต์ลงนะครับ เดี๋ยวทำจุกลดเสียงนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดพวกตัวยึดต่างๆนี่ก็เสร็จแล้ว วันนี้จะส่งให้นะครับ แล้วก็จะขึ้นสองท่อต่อเลยนะครับ อของพี่ออฟครับ พี่แต่ส่วนปลายเดี่ยวก็ทำปลายอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวก็ทยอยออกพร้อมๆกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็อดใจนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้หยุดไปไหนครับ เพียงแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่า ร้านขายแก๊สอาร์กอนเขาจะหยุดกี่วัน เช้าแวะไปดูมาแล้วยังไม่เปิดนะครับปิดตรุษจีนนะครับ แต่เราไม่มีตรุษจีนครับ เรามีทำทุกวันไม่มีวันหยุด นะครับ ถ้าไม่จำเป็นไม่มีธุระที่ไหน ผมก็ไม่ได้ไปไหนครับทำงานให้เพื่อนๆ ถ้าหยุดคงต้องหยุดหลายวันไปเที่ยวนะครับ แต่ตอนนี้ไม่หยุดครับยังทำต่อไปครับ ถ้าเกิดร้าน ขายอาร์กอนปิดหลายวันก็คงจะต้อง ยอมเสียเวลาสักวันหนึ่งนะครับ เพื่อไปรับน้องแอร์กลับบ้าน ป่านนี้ร้องไห้งอแงอยู่แถวๆแม่ฮ่องสอนแล้วครับ ครับ แล้วก็ขอตัวทำงานก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้รับท่อกันไวๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีตรุษจีนด้วยครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ